กลับมาดูกรณีสำคัญของคนไทยที่จับตากันบ้างกับน็อตกองสลากพลัสที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการโดนหมายเรียกแล้วทาง DSI ตอนแรกสับสนกันอยู่นะบอกว่า
ครับ
DSI บอกว่ามีหลักฐานเป็นผู้ต้องหาไปเชื่อมโยงกับการฟอกเงินหลายคนก็ตกใจแต่ล่าสุดยืนยันแล้วนะครับว่ายังไม่ใช่นะครับน็อตกองสลากพลัสยังเป็นพยานเท่านั้นวันนี้ก็เข้าไปให้ปากคำด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มครับ นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตกองสลากพลัสนะครับพร้อมกับทนายความเดินทางเข้าพบนายพงศธรอินอำนวยผู้อำนวยการศูนย์คดียาเสพติดเพื่อให้การในฐานะพยานด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้ครับนี่ยิ้มตลอดทางไม่ได้มีท่าทีเคร่งเครียดแต่อย่างใดนะครับ หลังจากโดนออกหมายเรียกมีการรับเงินหลายสิบล้านจากขบวนการฟอกเงิน โดยนายพงศธรเป็นผู้สอบปากคำเองและมีนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้กำกับการสอบปากคำ น็อตเนี่ยเชื่อว่า DSI ทำตามหน้าที่นะครับเพราะว่ามีการตรวจสอบแล้วก็ มามอบแล้วก่อนหน้านี้พยายามรวบรวมหลักฐานมาแล้วนะครับหลังจากสอบปากคำประมาณชั่วโมงเศษเนี่ยทางอธิบดี
ครับ
DSI บอกว่าการสอบปากคำวันนี้มีการสอบถามรายละเอียดต่างๆถึงความสัมพันธ์ระหว่างนายน็อตกับคนที่โอนเงินให้ว่าเกี่ยวโยงกันอย่างไรรู้จักกันนานแค่ไหนทำธุรกิจร่วมกันอย่างอื่นด้วยไหม ทำไมถึงโอนเงินมาให้ซึ่งนายน็อตก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีในเรื่องความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับคนที่โอนเงินแต่รู้จักผ่านนายหน้าหลายคนเจอกันแค่วันเดียว หลังจากโอนเงินมาแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก เส้นทางการโอนเงินจากบุคคลที่ถูกจับกุม1รายไปก่อนหน้านี้โอนเข้าบัญชีของนายน็อตเนี่ยเข้าแค่บัญชีเดียวนะครับยอดเงินมากถึง42ล้านบาท โดยการโอนเงินเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจค้าสลากออนไลน์จนถึงปัจจุบัน
ครับ
ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินยังไม่พบนะครับว่านายน็อตโอนเงินต่อไปยังบัญชีอื่นๆส่วนจะเป็นการร่วมลงทุนหรือไม่ต้องให้กองสลากพลัสมาชี้แจงช่วงปลายเดือนนี้ เบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนายพันธวัฒน์หรือว่านายน็อตนะครับ และการสอบปากคำก็เป็นการพูดคุยเท่านั้นแหละถือว่าทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์ที่มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองครับ
นอกจากเอกสารที่เป็นเส้นเงินแล้วเนี่ยยังมีเอกสารละเอียดอื่นๆต้องมาประกอบคำชี้แจงนะครับในส่วนนี้เราไม่เชื่อคุณนัทอย่างเดียวเราต้องให้ความเป็นธรรม นะครับ เราต้องมีการสอบทางกองสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะเพิ่มเติม ว่ามีระเบียบ มีกฎหมายกฎข้อบังคับอย่างไรเกี่ยวกับการขึ้นเงินเกี่ยวกับการให้ผู้ประกอบการเนี่ยไปจำหน่ายสลากด้วย